สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะวันเสาร์ที่สามแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีเลขลาวนะคะเซียนสองก็ถือโอกาสนะคะ หาแนวทางรัฐบาลไทยดีๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางของน้องโอเล่ค่ะ หลังจากวันที่หนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะหนึ่งมิถุนาที่ผ่านมานะคะ น้องโอเล่เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คลิปนี้นะคะอย่าฝากกดออกนะคะเซียนซองนะคะ มีแนวทางต่องวดมาฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะน้องโอเล่ปล่อยมาแล้วเนาะแต่ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางต่องวดของน้องโอเล่นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของช่องบุญนำโชคเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่ามื้อนี้น้องโอเล่มีแนวทางเอียงมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เว้าถึงน้องโอเล่เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนหน้านี้นะคะน้องโอเล่เพิ่นมาปล่อยเลขลาวนะคะ แล้วก็มีเลขไทยมานำนะคะ แต่ช่วงหลังๆนี่นะคะน้องโอเล่บอกว่าเลขลาวขอพักก่อนนะคะ จะเอาแค่รัฐบาลไทยเอาแคนๆให้คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ แล้ววันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะหนึ่งมิถุนาที่ผ่านมานะคะน้องโอเล่เพิ่นกับเข่าอีหลีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับเลขของน้องโอเล่นะคะ อันนี้ของงวดเก่าเด้อจ้ะอย่าฟาวแคปหน้าจอนะคะ นี่ ศูนย์เก้านะคะ ตรงๆนะคะ ตัวเน้นนะคะ เข้าศูนย์เก้าเนาะแล้วก็โตกันนะคะ ชุดกันนะคะ ก็เข้า สองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะนี่คือหลักฐานเก่านะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เบิงเพื่อหลายท่านหลายคนนะคะบ่ได้เห็นคลิปเลขรัฐบาลให้งวดก่อนของน้องโอเล่เนาะนี่นะคะ วันนี้นะคะเซียนสองนะคะได้แนวทางต่องวดมาแล้วนะคะน้องโอเล่นี่เพิ่นเป็นเซียนคำนวณนะคะ ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มานี่จะเป็นเลขคำนวณนะคะ นี่เนาะได้มาแล้วนะคะ <laughs> ต้องฝ่าวบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อน เดี๋ยวจะพากันกดออก เซียนซองบ่ได้เปิดคลิปมามาโชว์หลักฐานเก่าซื่อๆนะคะ มีตองวดให้นะคะ เดี๋ยวเซียนซองอ่านให้ฟังชัดๆก่อนเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของน้องโอเล่นะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ค่ะ รอบนี้นะคะงวดนี้น้องโอเล่นะคะแยกชุดบนชุดล่างให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไปดูในส่วนชุดบนก่อนนะคะเด่นวิ่งรูดคือเจ็ดกับศูนย์ค่ะ สองตัวนี้เจ็ดกับศูนย์นะคะเด่นพอๆกันนะคะ งวดนี้นะคะให้เลขสามตัวมาทั้งหมดแปดหางเอาขออภัยค่ะให้เลขสามตัวมาทั้งหมดเก้าหางค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มีสาม สี่ ห้า สอง หก เจ็ด สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง เก้า สอง แปด ห้า สาม ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สำหรับเลขสามโตนี้น้องโอเล่มีโตฟันให้นำนะคะก็คือโตเน้นนะคะ น้องโอเล่ฟันไปที่เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็สองศูนย์เก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะมักน้ำน้องโอเล่ป่ะค่ะ มาเบิ่งเลขสองโตเนาะ ชุดบนนะคะมีทั้งหมดห้าหางนะคะ ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ ที่เซียนซองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือชุดบนนะคะ มาดูในส่วนชุดล่างค่ะ ชุดล่างนี้นะคะให้ตัวจับคู่มาทั้งหมด ห้าหางเท่านั้นค่ะ ห้าหางก็มีสองหนึ่งมีสามหนึ่งมีสองเก้า มีหนึ่งเก้าแล้วก็แปดหนึ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ โอ้ น้องโอเล่บอกว่า ปล่อยรวดเดียวจบนะคะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ ถ้าฟันดีว่าสั่น อันนี้คือตัวเลขที่น้องโอเล่ปล่อยมาตองวดนี่คือเอาชุดนี้เลยนะคะจะบ่มีชุดอื่นนะคะแต่ ท้ายงวดเนาะโค้งสุดท้ายนะคะ หาฟันดีเดี๋ยวจะติดต่อมาบอกนะคะอ่ะ นี่ นี่คือตัวเลขที่เส้นซองอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของน้องโอเล่ประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหก ตัววิ่งตัวรูดนี้นะคะไปทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะเด่นวิ่งรูดคือเจ็ดกับศูนย์นะคะไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนตัวจับคู่นี่น้องโอเล่แยกบนแยกล่างให้อยู่นะคะ ชุดบนนะคะเลขสามตัวมีทั้งหมดเก้าหางนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็มีสาม สี่ ห้า สอง หก เจ็ด สี่ สาม ห้าแล้วก็หนึ่ง สอง เก้าแล้วก็สอง แปด ห้า สาม ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ ส่วนตัวที่น้องโอเล่เน้นนะคะฟันให้เลยสองหางแค่นๆมาสั่น ฟันไปที่เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็สองศูนย์เก้านั่นเองค่ะ ชุดบนนะคะมีเลขสองตัวมาให้ทั้งหมดห้าหางค่ะ ก็คือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ส่วนชุดล่างนะคะให้เลขจับคู่มาห้าหางนะคะ ก็มี สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ แนวทางต่องวดของน้องโอเล่นะคะ รวดเร็วทันใจนะคะเลขออกเพิ่งได้สองสามมือนะคะปล่อยได้แล้วว่าสั่น ส่วนใหญ่เซียนคำนวณก็จะเป็นจังซี่นะคะถ้าเกิดว่าเลขออกปุ๊บนี่เพิ่นสามารถคำนวณต่อได้เลยนะคะสำหรับเซียนคำนวณเนาะจะบ่คือเอ่อจะบ่คือเซียน เซียนฝันอย่างสินะคะเว้าถึงฝันเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อเทียงหน้าเฮียน กลับมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยสมกับเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์อีหลีคุณพ่อคุณแม่ ฝันแต่ได้เงินเงินเงินมีแต่ศูนย์ศูนย์นะศูนย์มากคักๆว่าสั่นมาของเพิ่นอีหลีเนาะเดี๋ยวจะให้บุญนำโชคตามให้นะคะว่าพ่อฝันไปนะคะสำหรับพ่อเถียงหน้าเฮียนเนาะ แล้วก็ที่เห็นคอมเมนต์หลายๆเลยนะคะคลิปที่เซียนซองลงแนวทางของอ่า เลขดับตรงล่างเนาะนะคะก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าให้ตามปูผมยาวแน่ตามให้แน่นอนนะคะคุณพ่อคุณแม่รอสักครู่นะคะเพราะว่าปูผมยาวนี่จะได้ตัวเลขนะคะหลังจากวันพระนะคะก็คือมือนี่เป็นวันพระนะคะบ่แน่อาจจะมืออื่นเนาะเดี๋ยวให้บุญนำโชคไปตามให้คือเก่านะคะได้แน่นอนนะคะไม่พลาดแน่นอนนะคะ อ่ะเอาเบาแนวอื่นไปใหญ่ห้างนะคะเดี๋ยวขอโชว์แนวทางของน้องโอเลอีกรอบนึงก่อนนะคะนี่ อ่ะทวนอีกรอบเนาะหาคุณพ่อคุณแม่บางท่านจดตามนะคะแคปหน้าจอไม่เป็นแล้วจดตามยังจดไม่เสร็จนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของน้องโอเล่นะคะวิ่งรูดบนล่างคือเจ็ดกับศูนย์นะคะ ชุดบนให้เลขสามตัวมาทั้งหมด เก้าหางค่ะ ก็มี สาม สี่ ห้า สอง หก เจ็ด สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง เก้า สอง แปด ห้า สาม ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ค่ะ น้องโอเล่ฟันไปที่เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็สองศูนย์เก้าค่ะ ชุดบนมีเลขสองตัวมาทั้งหมดห้าหางนะคะก็มี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ส่วนชุดล่างนะคะมีทั้งหมดห้าหางเหมือนกันนะคะชุดล่างก็มี สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ แปด หนึ่ง นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะ น่าจะจดเสร็จกันแล้วนะคะ ชัดเจนแล้วสำหรับแนวทางต่องวดของน้องโอเล่นะคะ คลิปหน้าเนาะ ก็จะเป็นแนวทางของ เซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะคะก็คือของพอเซียนสองห่องนะคะงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมา เลขพ่อกับเข่าอีหลีนะคะเซียนซองเฮ็ดคลิปลงไหเป็นคลิปถัดไปเนาะ อ่ะท้ายคลิปแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญนำโชคแล้วก็เซียนสองนะคะคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ